การพูดให้มีเสน่ห์เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้และช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างน่าสนใจดึงดูดผู้ฟัง และสร้างความประทับใจได้ดีนี่คือ เจ็ด เทคนิคที่ช่วยให้คุณพูดอย่างมีเสน่ห์หนึ่งใช้น้ำเสียงให้น่าสนใจพยายามควบคุมจังหวะการพูดไม่เร็วหรือช้าเกินไปเน้นเสียงสูงต่ำให้เหมาะสมอย่าพูดราบเรียบจนเกินไปเติมอารมณ์ และความรู้สึกลงไปในน้ำเสียง เพื่อให้คำพูดมีพลังการใช้น้ำเสียงให้น่าสนใจเป็นเทคนิคคอที่ช่วยให้คำพูดของคุณมีพลังดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง และทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือวิธีการใช้น้ำเสียง ให้มีเสน่ห์ ควบคุมจังหวะการพูดอย่าพูดเร็วเกินไปจนฟังไม่รู้เรื่อง หรือช้าเกินไปจนดูน่าเบื่อปรับความเร็วให้เหมาะสม ตามสถานการณ์เช่นพูดช้าลงเมื่อเน้นประเด็นสำคัญและพูดเร็วขึ้นเล็กน้อยในช่วงที่ต้องการเพิ่มพลังปรับระดับเสียงให้เหมาะสมใช้เสียงดังขึ้นเมื่อเน้นจุดสำคัญและเบาลงเมื่อต้องการสร้างอารมณ์หรือความน่าติดตามหลีกเลี่ยงการพูดเสียงเดียวกันตลอดเวลาเพราะจะทำให้ฟังดูจืดชืดใช้โทนเสียงที่หลากหลายการเปลี่ยนโทนเสียงช่วยให้คำพูดมีชีวิตชีวา และลดความจำเจเช่น ใช้เสียงสูงขึ้น เมื่อต้องการแสดงความตื่นเต้นหรือใช้เสียงต่ำลงเมื่อต้องการเน้นความจริงจังเติมอารมณ์ลงในน้ำเสียงแสดงความรู้สึกผ่านน้ำเสียงเช่นความกระตือรือร้นความสุขความสงสัย หรือความตื่นเต้นสิ่งนี้ช่วยให้ผู้ฟังรับรู้ถึงความจริงใจ และอินไปกับคำพูดของคุณหยุดเว้นจังหวะให้พอดีการหยุดชั่วขณะระหว่างประโยคช่วยให้ผู้ฟังมีเวลาทำความเข้าใจใช้การหยุดเพื่อสร้างความตื่นเต้นเช่นหยุดเล็กน้อยก่อนเฉลยจุดสำคัญของเรื่องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำออกเสียง ให้ชัดเจนไม่พูดเร็วเกินไปจนคำปะปนกันใช้การเน้นเสียงกับคำสำคัญ เพื่อให้ผู้ฟังจับใจความได้ง่ายฝึกฝนและฟังเสียงตัวเองลองอัดเสียงอหรือพูดหน้ากระจกเพื่อตรวจสอบว่าน้ำเสียงของคุณฟังดูเป็นอย่างไรฝึกพูดกับเพื่อนหรือคนรอบตัวแล้วขอความคิดเห็น เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นการใช้น้ำเสียงที่ดีเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนแต่เมื่อทำได้แล้วจะช่วยให้คุณพูดได้น่าสนใจมีเสน่ห์ และดึงดูดใจผู้ฟังมากขึ้นสองเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมใช้คำที่เข้าใจง่ายกระชับและตรงประเด็นหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบหรือการบ่นพร่ำใช้คำพูดที่แสดงถึงพลังบวกและสร้างแรงบันดาลใจการเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย และสร้างความประทับใจได้นี่คือหลักการเลือกใช้คำพูดที่ดีใช้คำที่เข้าใจง่าย และตรงประเด็นหลีกเลี่ยงคำที่ซับซ้อนเกินไป โดยเฉพาะในบทสนทนาทั่วไปใช้ภาษาที่ชัดเจนกระชับและไม่เยินเยอะหากต้องใช้ศัพท์เฉพาะควรอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจเลือกคำพูดที่มีพลังบวกพูดในเชิงสร้างสรรค์และให้กำลังใจเช่นอแทนที่จะพูดว่า มันยากมาก ให้พูดว่าเป็นความท้าทายที่เราสามารถก้าวข้ามได้หลีกเลี่ยงคำพูดที่ดูบ่นดราม่าหรือมองโลกในแง่ลบมากเกินไปใช้คำที่เหมาะสมกับกาลเทศะ และผู้ฟังพูดให้เหมาะกับสถานการณ์เช่นในที่ประชุมต้องใช้ภาษาทางการ แต่ในการพูดคุยกับเพื่อนสามารถใช้ภาษาที่เป็นกันเองได้ระวังไม่ใช้คำพูดที่อาจกระทบจิตใจผู้อื่นเลี่ยงคำพูดที่ดูโอ้อวด หรือลดคุณค่าคนอื่นพูดให้ดูถ่อมตัวแต่มั่นใจไม่โอ้อวดจนดูไม่น่าฟังหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบ หรือลดคุณค่าของคนอื่น ใช้คำพูดที่ช่วยให้บทสนทนาน่าสนใจใช้ภาษาที่มีสีสัน เช่นเล่าเรื่องด้วยอารมณ์หรือใช้คำเปรียบเทียบให้เห็นภาพเติมคำที่ช่วยสร้างอารมณ์เช่นมันสุดยอดมากหรือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆฝึกพูดให้กระชับและมีจังหวะไม่พูดวกไปวนมาจนทำให้ผู้ฟังเบื่อเรียบเรียงคำพูดให้เข้าใจง่าย โดยใช้ประโยคที่กระชับแต่ได้ใจความใช้คำพูดที่สะท้อนความจริงใจการพูดจากใจทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อถือ และประทับใจหลีกเลี่ยงการพูดแบบเสแสร้งหรือใช้คำพูดที่ขัดกับการกระทำเมื่อเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมคุณจะสามารถสื่อสารได้อย่างมีเสน่ห์โน้มน้าวใจ และทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีขึ้นจากการพูดคุยกับคุณสามใช้ภาษากายให้เสริมพลังคำพูดรอยยิ้มช่วยเพิ่มเสน่ห์และทำให้ดูเป็นมิตรการสบตากับผู้ฟังช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือใช้ท่าทางและมือให้สอดคล้องกับคำพูดเพื่อเพิ่มความน่าสนใจการใช้ภาษากายให้เสริมพลังคำพูดเป็นเทคนิคที่ช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะบางครั้งคำพูดเพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถถ่ายทอดอารมณ์หรือความหมายได้ครบถ้วนภาษากายที่ดีจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดความสนใจและทำให้ผู้ฟังเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราพูดได้ง่ายขึ้นการสบตาการสบตากับผู้ฟังช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือหลีกเลี่ยงงอการก้มหน้าหรือมองไปรอบๆมากเกินไปเพราะอาจทำให้ดูไม่มั่นใจไม่จ้องเขม็งจนเกินไปควรสบตาเป็นธรรมชาติ และเปลี่ยนจุดโฟกัสบ้าง เพื่อให้รู้สึกสบายรอยยิ้มรอยยิ้มช่วยให้ดูเป็นมิตรและเข้าถึงง่ายควรยิ้มอย่างเป็น ธรรมชาติไม่ฝืนหรือยิ้มแค่ปากโดยไม่มีความรู้สึกจริงใจ ใช้รอยยิ้มให้เหมาะกับสถานการณ์ เช่นยิ้มกว้างเมื่อพูดเรื่องสนุกหรือยิ้มเล็กน้อย เมื่อต้องการให้บรรยากาศผ่อนคลายการใช้มือและท่าทางใช้มือประกอบคำพูดเพื่อช่วยเน้นย้ำประเด็นสำคัญหลีกเลี่ยงการกอดอก เพราะอาจทำให้ดูปิดกั้นไม่เปิดรับการสนทนาไม่ใช้มือมากเกินไปจนทำให้เสียสมาธิจากคำพูดหลักการ ยืนและท่าทางยืนหรือนั่งให้หลังตรงแต่ไม่แข็งทื่อจะช่วยให้ดูมั่นใจโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเวลาพูดแสดงถึงความสนใจและมีส่วนร่วมหลีกเลี่ยงการยืน หรือไขว่ห้างแบบปิด ตัวเองเพราะอาจดูไม่เป็นมิตรการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติ หากต้องเดินหรือเคลื่อนไหวควร สีหน้าควรแสดงออกถึงความกระตือรือร้นหลีกเลี่ยงสีหน้าที่ดูแข็งกระด้างหรือไม่สอดคล้องกับสิ่งที่พูดการใช้ระยะห่างให้เหมาะสมการรักษาระยะห่างที่เหมาะสม ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกสบายใจไม่ควรยืนใกล้เกินไปจนทำให้รู้สึกอึดอัด และไม่ควรไกลเกินไปจนดูห่างเหินอ่านภาษากายของผู้ฟังเพื่อปรับระยะห่างให้เหมาะสมการใช้ภาษากายอย่างถูกต้องช่วยให้คำพูดของคุณทรงพลังและน่าฟังมากขึ้นไม่ว่าคุณจะพูดในที่ประชุมพรีเซนต์งานหรือพูดคุยทั่วไปลองฝึกใช้ภาษากายให้เสริมคำพูดแล้วคุณจะเป็นคนที่สื่อสารได้อย่างมีเสน่ห์และดึงดูดใจมากขึ้น สี่ รู้จักฟังและโต้ตอบอย่างมีศิลปะการเป็นผู้ฟังที่ดีช่วยให้บทสนทนาไหลลื่นพยักหน้าหรือแสดงท่าทางตอบรับเมื่ออีกฝ่ายพูดตั้งคำถามหรือเสริมประเด็นให้บทสนทนาน่าสนใจมากขึ้นการรู้จักฟังและโต้ตอบอย่างมีศิลปะเป็นทักษะสำคัญในการสื่อสารที่ช่วยให้บทสนทนาไหลลื่นทำให้ผู้พูดรู้สึกได้รับความสนใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนี่คือแนวทางสำคัญในการฟังและโต้ตอบให้มีเสน่ห์ ฟังอย่างตั้งใจตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะปล่อยให้ผู้พูดสื่อสาร จนจบก่อนแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังฟังเช่นพยักหน้าหรือพูดเสริม เป็นระยะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์หรือทำอย่างอื่น ระหว่างฟังเพื่อแสดงความสนใจสบตาและแสดงออกให้เห็นว่าฟังอยู่สบตาผู้พูดเป็นระยะเพื่อแสดงความสนใจใช้สีหน้าสื่ออารมณ์ร่วมเช่นยิ้มเมื่ออีกฝ่ายเล่าเรื่องดีๆหรือแสดงความเห็นใจเมื่อพูดถึงเรื่องเศร้าตอบสนองอย่างเหมาะสมแสดงความเห็นกลับไปเช่นจริงเหรือหรือน่าสนใจมากเลย เพื่อให้บทสนทนาต่อเนื่องใช้คำถามปลายเปิดเพื่อให้คู่สนทนาเล่าต่อเช่นแล้ว คุณคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อหลีกเลี่ยงการตอบแบบสั้นๆ ที่ทำให้บทสนทนาสะดุดเช่น อืมหรือโอเคไม่เร่งรีบตัดสิน หรือขัดจังหวะอย่ารีบสรุป หรือวิจารณ์สิ่งที่อีกฝ่ายพูดทันที เพราะอาจทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ได้รับความเข้าใจหากเห็นต่างควรใช้วิธีถาม เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากกว่าการโต้แย้งใช้ภาษากายให้สอดคล้องกับบทสนทนาการพยักหน้ายิ้ม หรือขยับตัวเล็กน้อย ช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่าได้รับการตอบรับหลีกเลี่ยงการไขว้แขน หรือทำหน้าตาเบื่อหน่าย เพราะอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีสรุป และสะท้อนความคิดของผู้พูดทวนสิ่งที่ได้ยิน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจถูกต้องเช่น ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดคุณกำลังงอรู้สึกกังวลเรื่องงาน ใช่ไหมการสะท้อนความคิดของอีกฝ่ายชวยอให้พวกเขารู้สึก ได้รับการรับฟังและเข้าใจปรับวิธีโต้ตอบให้เข้ากับสถานการณ์และผู้พูดหากคุยกับเพื่อนอาจใช้ภาษาที่เป็นกันเอง และแสดงอารมณ์มากขึ้น หากคุยกับผู้ใหญ่หรือคนที่เพิ่งรู้จักควรใช้ภาษาสุภาพ และระมัดระวังการแสดงออกมากขึ้นอ่านภาษากายและน้ำเสียงของคู่สนทนาเพื่อปรับโทนให้เหมาะสมก่อ หารับฟังและโต้ตอบอย่างมีศิลปะช่วยให้คุณเป็นคู่สนทนาที่ดีสร้างความประทับใจ และทำให้การพูดคุยราบรื่นลองฝึกฝนสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการสื่อสารมากขึ้น ห้า ใส่ อารมณ์ขันอย่างเหมาะสมการใช้มุกตลกหรืออารมณ์ขันช่วยให้การพูดน่าสนใจอย่าฝืน หรือพยายามมากเกินไปจนดูไม่เป็นธรรมชาติ ระวังไม่ใช้มุกที่อาจกระทบความรู้สึกของผู้อื่นอารมณ์ขันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยให้การสนทนามีเสน่ห์มากขึ้น ทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย และช่วยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามการใช้อาระ มอขันต้องมีความเหมาะสมไม่เช่นนั้น อาจกลายเป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่น รู้สึกอึดอัดแทนใช้อารมณ์ขันให้เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามฝืนให้ตลก เพราะอารมณ์ขันที่เป็นธรรมชาติ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกสบายใจหากคุณไม่ใช่คนที่ชอบปล่อยมุกอาจใช้การพูดแบบขำๆ หรือเสริมมุมมองมองที่น่าสนใจแทนหลีกเลี่ยงการใช้มุกที่ซับซ้อนเกินไปเพราะอาจทำให้ผู้ฟัง สับสนใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ในการพูดคุยทั่วไป หรือกับเพื่อนอารมณ์ขัน ช่วยให้บรรยากาศสนุกสนานในการประชุมหรือการสนทนาที่เป็นทางการ ควรใช้มุกที่สุภาพและไม่ลดทอนความน่าเชื่อถือของตัวเองหลีกเลี่ยงการใส่ อารมณ์ขัน ในสถานการณ์ที่จริงจังหรืออ่อนไหว เช่นเวลามีคนกำลังเครียด หรือเศร้าหลีกเลี่ยงมุกที่อาจกระทบความรู้สึกผู้อื่น ไม่ใช้มุกที่เกี่ยวโยงกับเชื้อชาติ ศาสนาเพศ หรือรูปร่าง เพราะอาจทำให้คนฟังไม่สบายใจหลีกเลี่ยงมุกที่อาจทำให้ใครบางคนรู้สึกเสียหน้าหรือถูกล้อเลียนหากไม่แน่ใจ ว่ามุกของคุณจะโอเคหรือไม่ลองนึกว่า ถ้าคุณเป็นคนฟังคุณจะรู้สึกอย่างไร ใช้การเปรียบเทียบหรือเล่าเรื่องขำขันการเปรียบเทียบสถานการณ์ให้ดูขำขัน ช่วยทำให้บทสนทนามีสีสัน เช่นรถติดขนาดนี้ผมว่าเดินน่าจะถึงเร็วกว่านะเล่าเรื่องฮาๆที่เกิดขึ้น กับตัวเองทำให้คุณดูเป็นกันเองและเข้าถึงง่าย ใช้การพูดแบบประชดเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่รุนแรง เพื่อเพิ่มสีสันให้กับบทสนทนาอ่านปฏิกิริยาของผู้ฟังถ้าคนฟังหัวเราะหรือยิ้มแสดงว่าเขาสนุกไปกับคุณถ้าคนฟังงอดูเงียบ หรือมีสีหน้าสับสนอาจต้องเปลี่ยนวิธีพูดหรือหยุดใช้มุกนั้น ถ้ารู้สึกว่ามุกของคุณทำให้คนอื่นไม่สบายใจให้รีบแก้สถานการณ์ด้วยการเปลี่ยนเรื่องหรือพูดแก้ไข ใช้อารมณ์ขันเพื่อเชื่อมโยงไม่ใช่ทำให้ตัวเองเด่นเกินไปอารมณ์ขันที่ดีควรช่วยให้คนรอบตัวรู้สึกดีไม่ใช่ใช้เพื่อล้อเลียน หรือทำให้ตัวเองดูฉลาดกว่าใครใช้มุกที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมเช่น โอเคผมไม่ใช่คนเดียวที่งงกับเรื่องนี้ใช่ไหมหากคุณเป็นผู้นำหรือกำลังนำเสนอใช้อารมณ์ขันเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศ ไม่ใช่เพื่อให้ตัวเองดูโดดเด่น จนเกินไปฝึกฝน และพัฒนาอารมณ์ขันของตัวเองสังเกตว่ามุกแบบไหนที่ใช้ได้ผลกับผู้คนและแบบไหนที่ไม่ work ดูนักพูดที่มีเสน่ห์ และมีอารมณ์ขันเพื่อเรียนรู้การใช้มุก ให้มีประสิทธิภาพฝึกเล่าเรื่องให้สนุกและมีจังหวะที่ดีเพื่อให้อารมณ์ขันของคุณเป็นธรรมชาติมากขึ้นอารมณ์ขันที่ดีช่วยทำให้คุณเป็นคนที่น่าคุยด้วยและสร้างบรรยากาศที่ดีในบทสนทนาเพียงแค่เลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ ระมัดระวังเรื่องที่อาจกระทบความรู้สึกของผู้อื่น และฝึกฝน ให้เป็นธรรมชาติแล้วคุณจะเป็นคนที่พูดได้น่าสนใจและมีเสน่ห์มากขึ้นหกเล่าเรื่องให้น่าฟังใช้เทคนิคการเล่าเรื่องเพื่อดึงดูดความสนใจเพิ่มรายละเอียดที่ช่วยให้เรื่องราวมีสีสันแต่ไม่เยิ่นเย้อทำให้เรื่องราวมีจุดเริ่มต้นกลางและจุดไคลแม็กซ์ที่ชัดเจนการเล่าเรื่องที่ดีช่วยให้ผู้ฟังสนใจอยู่กับเรื่องราวของคุณจนจบและทำให้บทสนทนามีเสน่ห์มากขึ้น ต่อไปนี้คือเทคนิคที่จะช่วยให้คุณเล่าเรื่องได้น่าสนใจและดึงดูดใจผู้ฟังเริ่มต้นให้ดึงดูดเปิดเรื่องด้วยคำถาม มอหรือประโยคที่กระตุ้นความสนใจเช่นคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอึ้งไปเลยไหม ใช้ประโยคที่สร้างภาพในหัวเช่น เมื่อวานตอนตีสองผมอยู่คนเดียวแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ถ้าเป็นเรื่องตลกอาจเริ่มด้วยการโยนสถานการณ์ฮาๆใส่ผู้ฟังทันทีใช้โครงสร้างเรื่องที่ดีเกริ่นนำ อธิบายบริบทของเรื่องให้เข้าใจง่ายเนื้อเรื่อง สร้างจุดพีคหรือความตื่นเต้นในระหว่างทางบทสรุป ปิดท้ายด้วยข้อคิดหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า มีอะไรติดไปกับเขาหลังจากฟังจบใช้รายละเอียดที่ช่วยให้เห็นภาพแทนที่จะพูดว่า อากาศร้อนมาก ให้พูดว่า ร้อนจนเหงื่อไหลงอมาถึงคางหัวแทบจะระเบิด อธิบายเสียงกลิ่น สีหรือความรู้สึก เพื่อให้เรื่องมีมิติใส่ อารมณ์ และน้ำเสียงที่สื่อความรู้สึก ถ้าเป็นเรื่องตื่นเต้นให้เร่งจังหวะเสียงพูดขึ้นเล็กน้อย ถ้าเป็นเรื่องเศร้าให้ลดโทนเสียงลงพูดช้าลง และเว้นจังหวะให้ผู้ฟังซึมซับอารมณ์ใช้สีหน้าและภาษากายช่วยเสริมเรื่องราว เช่นทำท่าตกใจเมื่อเล่าถึงฉากระทึกขวัญ ยอใช้จังหวะการเล่าให้เหมาะสมเว้นจังหวะสั้นๆ เพื่อสร้างความลุ้นระทึกก่อนเฉลยสิ่งสำคัญไม่รีบพูดรวดเดียวจบควรให้เวลากับบทแต่ละช่วงของเรื่องทำให้เรื่ององค์มีจุดพีค และหักมุมผู้ฟังจะสนใจมากขึ้น ถ้าเรื่องมีจุดหักมุมเช่น เรื่องที่ดูน่ากลัวแต่จบฮาหรือเรื่องที่ดูธรรมดาแต่มีบางอย่างผิดปกติเชื่อมโยงกับผู้ฟังใช้คำถามหรือประโยคที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเช่นถ้าเป็นคุณจะทำยังไง หรือ คุณเคยเจออะไรแบบนี้ไหมเลือกเรื่องที่ใกล้ตัวผู้ฟังเช่น เรื่องที่พวกเขาอาจเคยเจอจบให้มีพลังจบด้วยประโยคที่ทำให้ ห่อผู้ฟังคิดต่อหรือหัวเราะเช่น สรุปแล้ว นี่คือเหตุผลที่ผมจะไม่ให้เพื่อนเป็นคนนำทางอีกต่อไป ปิดท้ายด้วยข้อคิดหรือบทเรียนที่ได้จากเรื่องนั้น การเล่าเรื่องให้น่าฟังไม่ใช่แค่การบอกเล่าเหตุการณ์แต่เป็นการทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วมอินไปกับเรื่อง และได้รับอารมณ์บางอย่างกลับไปฝึกเล่าเรื่องบ่อยๆ และปรับปรุงจาก feedback ของผู้ฟังแล้ว คุณจะเป็นนักเล่าเรื่องที่มีเสน่ห์ และดึงดูดใจมากขึ้น เจ็ด เป็นตัวของตัวเอง และพูดด้อวยอความมั่นใจอย่าพยายามเป็นคนอื่น หรือพูดแบบฝืนตัวเองแสดงความเป็นธรรมชาติและความจริงใจในคำพูดฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองการพูดอย่างมั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ในการสื่อสารทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อถือแอ และสนใจในสิ่งที่เราพูดคนที่มั่นใจในตัวเองจะสามารถถ่ายทอดความคิดออกมาได้ชัดเจน และสร้างความเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ดียิ่งขึ้นยอมรับและภูมิใจในตัวเองความมั่นใจเริ่มต้นจากการรู้จักและยอมรับตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใคร เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงคือการเป็นตัวของตัวเอง หากมีจุดอ่อนหรือข้อผิดพลาดในตัวเอง ให้ยอมรับและปรับปรุงแต่อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเตรียมตัวให้ดีจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ หากต้องพูดต่อหน้าคนอื่น การเตรียมเนื้อหาให้ดีช่วยลดความตื่นเต้นซ้อมพูดหน้ากระจกหรืออัดเสียงตัวเองฟังเพื่อปรับปรุงการพูดสอ ปรึกษาเรื่องที่ต้องพูดให้ลึกซึ้ง เพราะยิ่งรู้มาก ก็ยิ่งมั่นใจมาก ใช้ภาษากายที่แสดงถึงความมั่นใจยืน หรือนั่ง หลังตรงไม่ก้มหน้าหรือห่อไหล่สบตากับผู้ฟังไม่กวาดตามองพื้น หรือมองไปทางอื่นตลอดเวลาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่พูดเบาหรือลังเลจนเกินไปใช้มือประกอบการพูดอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อเพิ่มพลังให้คำพูดอย่ากลัวการผิดพลาดทุกคนมีโอกาสพูดผิดหรือสะดุดได้อย่ากังวลจนเกินไปถ้าพูดผิดสามารถแก้ไขอย่างเป็นธรรมชาติเช่น ขอแก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ยิ่งกังวลเรื่องผิดพลาดมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ดูไม่มั่นใจพูดให้ชัดเจน และมีจังหวะไม่พูดเร็วเกินไป เพราะอาจทำให้ฟังไม่รู้เรื่องใช้การเว้นจังหวะให้เหมาะสม เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจและติดตามได้ง่ายออกเสียงให้ชัด โดยเฉพาะคำสำคัญของประโยคมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่พูดแสดงความรู้สึก และ passion กับสิ่งที่พูดเช่น ถ้าเป็นเรื่องสนุกก็ควรแสดงความตื่นเต้นไปด้วย คนฟังจะอินกับคุณมากขึ้นถ้าคุณเองรู้สึกอินกับสิ่งที่พูดรับ feedback และพัฒนาต่อเนื่อง ลองสังเกตว่าคนฟังตอบสนองอย่างไร และนำมาปรับปรุงการพูดของตัวเองหากได้รับคำวัด จิจารอย่าท้อแต่ให้ใช้มันเป็นโอกาสในการพัฒนาฝึกพูดให้บ่อยขึ้น เพราะความมั่นใจมาจากการฝึกฝน และประสบการณ์การพูดด้วยความมั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองทำให้คุณดูมีเสน่ห์และน่าเชื่อถือมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนใครแค่กล้าแสดงออกในแบบของตัวเอง และสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญคือเตรียมตัวให้ดีใช้ภาษากายที่มั่นใจ และอย่ากลัวความผิดพลาดแล้ว คุณจะเป็นนักพูดที่น่าฟังและน่าประทับใจลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้แล้ว คุณจะกลายเป็นคนที่พูดได้น่าสนใจและมีเสน่ห์มากขึ้น